สวัสดีครับเจ้านมเย็นครับโอ้ หายไปนานเลยครับเจ้าแมมมอส กับสำนักเดิมครับ เอ้ หลังจากให้ไปวิ่งกับ ทีมงานเสียศูนย์มาครับวันนี้เรียกตัวกลับมาแล้ว เรียกตัวกลับมาช่วยงาน โอ้ มาถึงจัดสองทางเลยเว้ย
เราอัดเยี่ยง
ฮะ
เราอัดเยี่ยง
เกลี้ยงเลยวะ เมื่อวานไปงานบุญคนเยอะไหม
ถึงก็คันไหม
สิบกว่าพันวะ
ก็พ่วงตัวเดียวครับ
วะ นี่ดีน้ำมันเหลือเยอะอยู่นี่
นอนอยู่นี่
เติมเชื้อเพลิงก่อน ใช่แล้วป่ะ เอารถออกก่อนครับ โอ้ น้ำมันไหลหกวะ เฟืองอะไรเนี่ยเฟืองอะไร
อะไรวะวันนั้นไม่ได้อยู่เลยวันนั้นช่างเขาเพิ่งถอด
บ่
ไปที่เขาก็ประกอบแหละ
เต้อยู่ไหน
อยู่งานเหมา
งานเมาอ่ะ เป็นไรเนืดบ่
ช่วง โบขึ้นโบพอดีปั้งเลย
ทำไงลากบ่ทีนี้
แล้วก็ขับมาร้านเลยมันไต่แค่เดียว
อ๋อ
ลงมาไต่แค่
เดี๋ยวใส่ไปเที่ยวนี้จอดเทเทแล้วจอดข้าวกันนะ ซื้อของเก่านอกใส่บ่
ครับ เอาไปตานก็แตก
ฮะ
คันใหม่
เต็มกัน
กระบอกดำด้วยกระบอกดำระเบิดเลย
อู้ อู้ไอเจ็ดอีนะ ฮะ
ครับ
โอ้
ตายจนปวดสมองเลย
แต่งานเหมาบ่
ครับงานเมาด้วยกันนั่นแหละ
แสดงว่าใส่เยอะบ่
ใช่เสมอเลยจงอาง
อู้
ต่อข้อกี่เท
ปอด โหดเลยวะ ปวดต้นนี้ เดี๋ยวงานนี้จะให้ ให้ใส่ข้อเหมือนกันแหละ เดี๋ยววิ่งให้ทางอยู่ตัวก่อนครับ นี่เราน้อยมาแล้วครับ มาทางก่อน เออ ทำทางทำทาง เดี๋ยว ลงไปเลยเรา และ เออ จัดตีจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ นี่ โอ้ แจ๋วเลยดินข้างล่างไหม ทางอยู่ตัวเดี๋ยวว้าวอู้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  วุดวิดวุดวิด ผมสังเกตดู พี่ตีขับ เวลาแกตักปุ๊บแกจะสวิงซ้ายนิดหน่อย มันเป็นสูตรหรือไงเนี่ย โอ้โห โอ้มาแล้วครับหมอตาล ขาแรง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ออก ให้รถเปล่าวิ่งบนนี้ได้ด้วย จะได้ไม่ต้องรอกันครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ครับ ดินพื้นล่างใช้ได้เลยนะเนี่ย แห้งดี ใส่อีกตีใส่อีก โอ้แค่นี้จิบจิบด้วยนี่ จิบจิบ ดาว ช่วยยกอันนั้นออกหน่อยไหม เดี๋ยวยกอันนี้ออกครับจะให้รถวิ่งมาตรงนี้ได้เลย ไหน เปิดดูดิ ขึ้นปะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องกดหรอก มาแล้ว ไหลไหม ได้น้ำใช้แล้วครับ เดี๋ยวมันมาแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่คือแรงสุดๆเลย
โอ้ออกประมาณนี้เองครับ กินข้าวก่อน เรา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ดันนี่สลบลงเลยเด้อ ให้มันรถเปล่ามันวิ่งนี่ได้ลงนี่ได้ ไปกินข้าวก่อน เอฟ ซี จานชายบ้านนาครับ เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอปิดน้ำตรงนี้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันล้นครับ ออกประมาณนี้เองครับนี่ เอ้ยออกไม่แรงนะเนี่ย ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวลองกินน่าจะกินได้นะน้ำเนี่ย โห กินได้เสียป่ะ เอ้ยมันไม่เค็มดิ อืม น้ำแร่น้ำแร่ เจาะลึกลงไปแปดสิบเมตรครับ กินได้ครับกินได้ โอเคครับ แจ๋วเลย ผ่านผ่าน เดี๋ยวไปบอกพี่ตีกินข้าวก่อน อ่านเกถากลงแล้ว พี่ตีเกถากลงแล้วครับ อ่านปูไปทางโน้นด้วย ข้าว นี่เริ่มถากลงแล้วนี่ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม